الحمد لله ما شاء الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله. หมุน ได้ละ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 จับไว้จับไว้จับไว้อ่ะ ไม่หมุนอ่ะ จับก็มือนี่นะ จับตะกี้หมุนตะกี้นี้กดไว้
แป้งข้าวสาลีใช่ไหมครับ
ครับไม่ข้าวสาลีครับ
ใส่อะไร บ้างครับ
อ๋อนี่ใส่ยีสต์ใส่น้ำตาล ใส่เกลือครับ
ยีสต์น้ำตาลเกลือ
ครับ
เกลือที่สั่งมาจากไหนครับพี่
อ๋อเกลือก็เกลือธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ
อืม อันนี้บดเพื่อไปทำอาหารอะไรครับ
โอ้เธอทำไอ้แป้งทอดนะ
แป้ง
แป้งทอดเนาะ
แป้งทอดห่อเนื้อ
คนจีนเขาเรียกว่าเจียนปิ่งฮะ
หึ
คนจีนเขาเรียกว่าเจียนปิ่ง
เจียมปิ
ครับเจียนปิ่ง
เป็นอาหาร
อาหารจีนครับ
จีนยูนนานใช่ไหมครับ
ครับหลายมณฑลอ่ะกิน เมืองจีนเกือบทั่วเมืองจีนเขากินกันหมดอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ยูนนานอย่างเดียวนะ
ครับ
ครับ โดยเฉพาะแถบหนาวนะกินแป้งครับ <laughs> แถบหนาวไอ้ของเมืองจีนน่ะทางทิศเหนือเนาะ
ครับ
มันจะมีที่นี่กับที่มัสยิดบ้านพ่อ
ใช่
อ่า
งาน งานวันเนี้ยจัดทุกปีใช่ไหมครับ
ทุกปี
ปี ปีละครั้งใช่ไหม
ปีละครั้ง
อืม
แล้วเดือนหน้า วันที่18ที่มัสยิด หนองแบน
ที่ไหนครับ
หนองแบนมันจะเข้ายังไงอ่ะ บอกไม่ถูกเนาะเส้นทาง
อืม
มันต้องเข้า Google อ่ะ
ที่นี่คือโรงเรียนสอนศาสนาใช่ไหมครับ
สอนศาสนา
ใหญ่ที่สุดในตัวจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่
โรงเรียนจิตภักดี
ที่พัก
ย่านวัดเกต
ย่านวัดเกต อำเภอเมือง
แป้งนี่เป็นแป้งอะไรครับผม แป้งสาลี เนื้อเป็นเนื้อวัวนะใช่ไหมครับ
เนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อแพะค่ะ มีสามไส้
ร้านใช้เกลือยี่ห้ออะไรครับ ใช้เกลือยี่ห้ออะไร
เกลือสมุทรแบบหยาบค่ะ ประมาณนั้น
สั่ง
ไม่ได้ใช้เกลือแบบละเอียดนะ มันจะไม่หวาน
สั่งเกลือมาจากไหนครับ
ที่เชียงใหม่จะมี
ซื้อในตลาดเมืองใหม่ไหม
มีโรงเชือดอยู่เราผมสั่งให้เขามาส่งที่บ้าน
ไม่เกลือ
เกลือครับผม
เกลือ
เกลือ
เกลือจากตรงไหน
อ๋อเกลือมี เขามี ที่ส่งอ่ะขายส่ง
ซื้อในตลาดวโรรสใช่ไหมครับ
ในตลาด
ใช่ค่ะ
ในตลาด
เกลือแบบกลางอ่ะ ไม่ละเอียดก็ไม่หยาบอ่ะกลางเกลือกลาง
เกลือสินเธาว์ก็ได้เกลือทะเลก็ได้
เรื่องความเป็นมาของโรงเรียนที่ดีมาพวกเรานะครับ
ผัดหมี่ยูนนานใช่ไหมครับ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวยูนานค่ะก๋วยเตี๋ยวยูนานหม่าล่า
ครับ ซีอิ๊วใช่ไหมครับตัวนั้น
อันนี้เป็นซีอิ๊วของตำรับเลยต้นตำรับ
หมักเอง หมักเองของพม่า
นี่เป็นซีอิ๊วต้นตำรับของพม่า
ขออนุญาตดูได้ไหมครับ ถั่วเหลือง น้ำตาลแดงน้ำเกลือน้ำตาล
ขอ ท่านประธานนะครับ สักครู่นะครับขอเชิญท่านผู้ช่วยนะครับมอบของที่ระลึกนะครับให้กับ อาจารย์วินัยแสวงสุผลนะครับประธานในพิธีของเราในวันนี้ขอรับประทานวาจาขอประทานความดีงามสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงให้กับท่านอาจารย์วินัยนะครับให้อยู่คู่กับเราไปนานๆนะครับ
นะคะ งั้นเดี๋ยววนมาเอานะคะ ไป
ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมคะ
ที่มี ครับ
เอาละอันพูดกินก่อน
ก็สุดท้าย ก็ขอถวายพระราชทาน ชั้นเตรียมหนึ่งนะครับ โรงเรียนสตรีมัสยิดอัตตักวานะครับผู้ได้รับเลือกก็คือเด็กชายมูฮัมหมัดมุกรา ขึ้นเลยครับขึ้นเลย นะครับ โดยนะครับ ก็จะได้รับเลือกจากครูประจำชั้นนะครับการคัดเลือกของเราเนี่ยเรามีเกณฑ์หลากหลายนะครับแต่เราจะเน้นนะครับในเกณฑ์ที่ว่านักเรียนเนี่ยมาเรียนสม่ำเสมอหรือไม่นะครับเด็กบางคนผู้ปกครองยังตกใจเฮ้ยทำไมลูกฉัน น้อยเหลืออย่างนี้เหรอนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าน้องเขามาบ่อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลสำหรับน้องด้วยนะครับและต่อมานะครับจากชั้นเตรียมเรียนสองนะครับเด็กชายชาฟิกหมักอาลัง ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย นะครับ มาชาอัลลอฮ์นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับให้กับตัวน้องแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะครับ เด็กมือไม้นะครับ ต่อมานะครับ เด็กชายนรกมล พิมพ์ทองนะครับน้องอัมมาสจาก ชั้นน้องอัมมาสได้รางวัลนะครับอย่าตกใจนะครับอย่าตกใจได้ด้วยเหรอนะครับแต่น้องอัมมาสมาไม่ค่อยขาดนะครับมาไม่ค่อยขาดเลยมาตลอด โรงเรียนไทยก็อยากไปแต่ไม่อยากมานะครับ อินชาอัลลอฮ์ อันต่อมานะครับ เด็กชายมูฮัมหมัดอานัสทอฟิก มาชาอัลลอฮ์อันนี้ก็ถือว่าน่าภูมิใจนะครับ วันก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าพ่อจะไปเที่ยวนะครับน้องไม่ไปเที่ยวกับพ่อเพื่อที่จะมาเรียนที่โรงเรียนนะครับนี่วันนี้ก็น่าจะให้ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับเต็มใจไม่มีพ่อคอมาหานะครับ อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะว่ามีการเรียนป.ตรีด้วย เด็กเพิ่งเรียนนะครับมีถึงป.9 นะครับตรงเราเรียกว่าป.ตรีนะครับอันนี้น้องก็เป็นนักเรียนนะครับ ใน ของเครือข่ายนะครับ ของสมาคมก็สามารถกับเจ๊ไทยที่เรียนช่างป.7นะครับชั้นป.7 นางสาวกายนะแก้วน้อยนะครับขอเรียนเชิญนะครับ คือต้องบอกว่ากายนะแก้วน้อยนี่นะครับเรียน ส่วนรางวัลสุดท้ายนะครับรางวัลสุดท้ายต้องขอบอกอย่างนี้นะครับว่าสำหรับผมนะครับขอพูดอย่างนี้สำหรับผมนี่คือไฮไลท์ เดี๋ยวเราตาเจ็บ ในระดับเป็นรางวัลนักเรียนดีเด่นนะครับที่มีนักเรียนในกองทุนในการมาแค่ว่า ชาวนะครับที่มีเรื่องครับผม ขอเชิญให้กับทุกคนนะครับรับเงินสนับสนุนนะครับจาก นายแพทย์ประชาชนทางนะครับ จากการสภาโอกาสช่วยเหลือมนุษยธรรมสำนักกีฬาชลบุรี ขอขอบคุณนะครับที่หาซื้ออาหารมาเนี่ยนะครับพอช่วงปี
ไส้กรอกอีสานทำมาจากเนื้อใช่ไหมครับ
ตั้งแล้ว
เนื้อใช่ไหมครับ
แล้วของมาตั้งแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาหารมาตั้งมันจะไม่มีที่โต๊ะเต็มนะครับเราก็มีเสิร์ฟรอบสองอยู่นะครับแล้วก็มีเสิร์ฟรอบสองอยู่ บางคนบอกอิ่มแล้ว อิ่มท่านยังไม่เคยชิมอาหารโต๊ะจีนเนี่ยท่านก็จะได้ เรียกว่ามาชิมสัมผัสรสอาหารว่าของมัสยิดอัตตักวาเชียงใหม่เนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับ
ไปถ่ายแต่โต๊ะคนนี้อ่ะ
ว่าหนังคุณบามาทายอยู่นะจ้ะ ศรีสะเกษจ้า อะไรไปใส่หลักของเนี่ย แมนบอ แมนบอ ศรีสะเกษค่ะมีฝันนะคะดังดีจ้า
ผมคนสารคามครับ
โอ้ ได้ไม่หนาด้วย เนี่ยที่สั่งไว้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วค่ะ อาจารย์ด้วยได้ค่ะ เอาเลยค่ะหยิบนะป๋าหยิบเลยขอโทษนะคะค่ะค่ะค่ะ หาก็ถามหา
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. أؤمنوا ورائي وقولوا آمين. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في شتى بقاع الأرض. اللهم احتسب أهل غزة وموتاهم من الشهداء واحشرهم مع النبيين والصديقين والشهداء يا رب العالمين.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، والإثم والفواحش بغير الحق. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم استعملنا ولا تفتنا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعلنا نرد حوض محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين. وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
ความงามของศาสนาอิสลาม ในหลักการอิสลามไม่ว่าคนจะรวยจนชนชั้นใดผิวสีใด ล้วนยืนเคียงข้างกันในละหมาด ไม่มีใครสูงกว่าใครนอกจากด้วยความดี ในคัมภีร์อัลกุรอานบทส่วนใหญ่เริ่มต้นด้วยคำว่า ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ ทำให้มนุษย์ระลึกว่าความเมตตาคือแก่นแท้ของโลก และแก่นแท้ของการปฏิบัติต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะมาจากทวีปไหน วัฒนธรรมใด ผู้คนสามารถพบกันด้วยคำทักทายเดียวกัน อัสสลามุอะลัยกุม สันติจงมีแด่ท่าน เป็นความรู้สึกเป็นครอบครัวที่ไร้พรมแดน อิสลามให้คุณค่ากับการให้แก่ผู้อื่น ทั้งซะกาตในวงเล็บทานภาคบังคับ และซอดาเกาะในวงเล็บทานสมัครใจ คือการปล่อยให้ความเมตตาหลั่งไหลออกไปสู่สังคม ไม่ให้ใครถูกทอดทิ้ง การถือศีลอดเพื่อรู้จักความอดทนความเห็นใจผู้ยากไร้ ข้อความจาก ChatGPT ครับ การท่องเที่ยวเชิงอาหาร มัสยิดอัตตักวา ตำบลวัดเกต อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ งานรวมใจสู่จิตภักดีครั้งที่ 33 โรงเรียนจิตภักดีครับ